สตูดิโอผู้สร้าง Gotham Knights อย่าง Warner Brothers Games Montreal สั่งไล่เหล่าผู้พัฒนาทั้งหมด เก้าสิบเก้า ชีวิต หลังความล้มเหลวของเกมวายร้ายกระทืบฮีโร่อย่าง Suicide Squad สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Padzang Channel เชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังติดตามข่าวสารวงการเกมอยู่ทุกวันนี้นะครับ นอกจากในส่วนของสงคราม woke ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในทุกวันนี้มันสร้างผลกระทบอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งผลที่ตามมานั้นมันก็จะมีในส่วนของการปิดค่ายสตูดิโอต่างๆตามมานั่นเองนะ ข้าพเจ้าเองก็เคยเล่าข่าวอยู่หลายๆเจ้าเหมือนกันที่มีการปิดสตูดิโอกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายๆเจ้าด้วยกันอย่างเช่น Firewalk Studio ของ Concord ค่ายผู้สร้าง Prince of Persia The Lost Crown นะแล้วก็ล่าสุดอย่างค่ายผู้สร้าง XDefiant ก็กำลังจะปิดตัวเร็วๆนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะกลายเป็นว่าล่าสุดข้าพเจ้าเองก็ได้รับรู้รับทราบในส่วนของข่าวสารที่ว่าจะมีอีกหนึ่งสตูดิโอที่ออกอาการไม่สู้ดีเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าจะมีการไล่พนักงานทั้งหมดกว่า เก้าสิบเก้า ชีวิตนะฮะบอกตามตรงว่า ช็อกเวอร์ ซึ่งจะบอกว่าตอนแรกว่าจะไม่ได้อ่านข่าวนี้นะ แต่พออ่านไปอ่านมาอ้าว มันเกี่ยวข้องกับเกมเกมหนึ่งที่เป็นอีกหนึ่งลูกรักของเด็กหวานซะด้วยนะฮะ บอกเลยว่าไม่อ่านไม่ได้แล้วนะฮะ ซึ่งเกมที่ไม่มีความเกี่ยวข้องนั้นก็คือ Suicide Squad เกมรวมพลดาวร้ายกระทืบฮีโร่อย่าง Justice League นะฮะ บอกได้เลยว่านี่คืออีกหนึ่งเกมคว่ำที่เป็นเหยื่อของเด็กหวานนั่นเองนะ เดี๋ยวรายละเอียดข่าวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าอันนี้จะเป็นข่าวเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งหัวข้อข่าวนั้นก็บอกว่าสตูดิโอผู้สร้าง Gotham Knights นะฮะ สั่งไล่พนักงานทันที เก้าสิบเก้า คนนะฮะ ซึ่งเป็น Developer ทั้งหมด เก้าสิบเก้า คนเนี่ย หลังความล้มเหลวของ Suicide Squad นั่นเอง ใครที่ยังจำได้อยู่เนี่ย ตอน Suicide Squad ออกมาใหม่ๆ ก็บอกเลยว่า เละตุ้มเป๊ะ ซึ่งอีกหนึ่งสาเหตุของความเละที่ว่านี้ก็คือความ woke นั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะเกม Suicide Squad นั้นมีเด็กหวานเนี่ยสั่งควบคุมการผลิตอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะคุมเรื่องเกี่ยวกับพวกสคริปต์ตัวละครอะไรทั้งหลายแหล่เงี้ย ซึ่งมันก็เกิดอะไรหลายๆอย่างตามมาที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ รวมถึงคุณภาพของเกมก็ไม่โอเคด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเกม Suicide Squad เนี่ยเป็นผลงานของค่าย Rocksteady นะ ซึ่งเป็นค่ายลูกของ Warner Brothers Game นะฮะ เผื่อใครยังไม่ทราบนะ Rocksteady ก็คือผู้สร้าง Batman Arkham Series ทั้ง สาม ภาคนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนสมัยยังเป็น Batman Arkham นั้น บอกเลยว่าทุกคนรักเกมนี้มาก รักค่ายนี้มากๆ แบบรักสุดๆเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเกมซูเปอร์ฮีโร่เพียงไม่กี่เกมที่ดีที่สุดตลอดกาลนะ แต่พอมาเป็น Suicide Squad ปุ๊บ เปลี่ยนแนวเกมไปแบบหน้ามือเป็นหลัง นะฮะ ไม่ต้องบรรยายต่อ นี่แหละฮะสาเหตุที่ทำไมอยู่ดีๆ ค่ายสตูดิโอที่สร้าง Gotham Knight ต้องไล่ Developer ออกถึง เก้าสิบเก้า คนหลังจาก Suicide Squad นั้นคว่ำไม่เป็นท่าด้วย หลายคนอาจจะเริ่มงงแล้ว เอ๊ะทำไมทำไมมันถึงเกิดเป็นอย่างนั้น มันมีคำสร้อยตรงนี้ฮะที่เขาบอกว่า Developer เหล่านี้ที่ทำเกม Gotham Knight เนี่ย เคยทำงาน support ในส่วนของเกม Suicide Squad ด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ ในส่วนของคอนเทนต์ต่างๆ หลังปล่อยเกมออกมาแล้วอะไรเงี้ย พูดง่ายๆว่าพวกเนื้อหาเสริมอะไรต่างๆเนี่ยก็คือ Developer จากค่ายนี้แหละมาช่วย support ให้อีกทีหนึ่งหลังจาก Rocksteady นั้นโดนสั่งปิดไปนะฮะ เนื้อหาข่าวเป็นยังไงนั้น มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฮไลท์นะฮะ ก็จะมีอะไรบ้างนะฮะ ข้อแรกเลยสตูดิโอผู้สร้าง Gotham Knight นะฮะ Warner Brothers Game Montreal เนี่ย สั่งไล่พนักงานที่เป็น Developer ทั้งหมด เก้าสิบเก้า คนทันทีเลยนะ suddenly laid off กันเลยทีเดียวนะ อันนี้คือจากรายงานข่าวล่าสุดเมื่อไม่นานนี้เองนะฮะ ไวมากแบบสายฟ้าแลบเลยทีเดียว หัวข้อต่อมาก็จะเป็น Developer เหล่านี้เคยทำงาน Support ให้กับ Suicide Squad นะครับ ในการผลิตเนื้อหาเสริมนั่นเอง Additional Content พวกอ่าเนื้อหาที่เป็น Season Pass ทั้งหลายแหละที่ปล่อยออกมาจนถึงซีซั่นสี่ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เป็นฝีมือของ Warner Brothers Game Montreal นั่นเองนะที่สร้าง Gotham Knight นะ ซึ่งเอาจริงๆนะเกม Gotham Knight เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมคว่ำเหมือนกัน เพราะว่าด้วยประสิทธิภาพของเกมหรือตัว gameplay ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่แฟนๆเกมคาดหวังเอาไว้นะ เพราะว่าส่วนตัวข้าพเจ้าเองก็ลองสัมผัสมาแล้ว ซึ่งปรากฏว่าเล่นไม่ไหวจริงๆ ขอโทษด้วย ด้วยความที่ว่าอ่าระบบเกมเนี่ยมันค่อนข้างติดๆขัดๆเต็มไปหมดเลย มันก็เลยไม่สามารถเล่นต่อได้อย่างเต็มที่นะ ก็เลยขอยอมแพ้ไปนะฮะ เกมนี้ไม่ไหวจริงๆ ส่วนหัวข้อต่อมาก็คือว่างานของ Developer เหล่านี้ก็จะถูกหยุดลง หลังจากมีการประกาศว่าตัวเกมนี้จะหยุดการ support หลังซีซั่นสี่เป็นต้นไปนะครับ ก็อันนี้เป็นการบอกอย่างชัดเจนแล้วว่าเมื่อ Suicide Squad ปล่อยซีซั่นสี่เมื่อไหร่ปุ๊บ ก็จะหยุดพัฒนาต่อทันที หยุดเพิ่มเนื้อหาเสริมทันทีนะฮะ หยุดอัปเดตเนื้อหาไปนะ แต่ว่าตัวเกมยังเปิดอยู่ไหม ก็ยังเปิดอยู่จนถึงทุกวันนี้นะ ก็ยังคงให้บริการตามปกติ เพียงแต่ว่าคนเล่นก็ยังคงน้อยลงอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะ น่าจะหลักร้อยแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเท่าที่เคยลองไปส่องที่ SteamDB มานะ ก็คือถือว่าไม่โอเคเลยคือน้อยมาก จริงอยู่ที่ว่าก็มีคนเล่นช่วงแรกก็ประมาณนึงแหละ แต่เพียงแต่ว่าพอหลังๆไปเข้าเนี่ยมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่ บวกกับคะแนนรีวิวของ Suicide Squad เองก็ไม่โอเคนะครับ ไม่สู้ดีเลย อย่าง ไอ จี เอ็น เคยรีวิวไว้อยู่ที่ประมาณ ห้า เต็ม สิบ เท่านั้นเองก็คือระดับ mediocre ก็คือแบบเริ่มไม่ไหวแล้วอะเริ่มไม่โอเคในหลาย ๆ เรื่อง แถม ไอ จี เอ็น เองที่แต่เดิมเป็นพันธมิตรของเด็กหวานแท้ ๆ แต่ก็บอกออกมาแบบอย่างโมโหร้ายเลยว่าแบบ Suicide Squad ทำให้ตำนานเพียงหนึ่งเดียวของเราอย่างคุณพี่เควินคอนรอยเนี่ยต้องสูญเปล่าไป เพราะว่าพี่เควินคอนรอยเนี่ยเขาเขาพากย์แบทแมนเป็นครั้งสุดท้ายก็คือโปรเจกต์เนี้ยแหละก่อนที่ทางพี่เควินคอนรอยเขาจะจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับนะฮะซึ่งบอกเลยว่า เสียดายมากๆ มันมันก็เลยทำให้เหล่าแฟนๆซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนๆแบทแมนเนี่ย พากันแบบโกรธแบบไม่คิดชีวิตแล้วอะคือแบบโกรธจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ว เพราะว่าทำให้ตำนานเพียงหนึ่งเดียวเนี่ยต้องจารึกผลงานไว้อย่างสูญเปล่านะฮะ เดี๋ยวเนื้อหาข่าวเป็นยังไงนั้นมาดูกันนะ ถ้าไม่นับเรื่องของความสำเร็จต่างๆ มากมายที่ผ่านมารวมถึงการสร้างประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมนะฮะ ทาง Warner Brothers Game เนี่ย ในช่วงเวลานี้ก็จะอยู่ในช่วงอาการทรงตัวอยู่หรือไม่ก็ดิ่งลงเหวไปเลยนะฮะ steep decline ไปเลยนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่ากราฟเนี่ย กราฟมันก็จะขึ้นลงไปมาใช่ไหมพอ steep decline เนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าดิ่งแบบชันเลยอะแบบกราฟก็จะแบบดิ่งลงเหวเลยนะฮะในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งตัวบริษัทเองเนี่ยดันโฟกัสไปที่การผลิตเกมที่เป็น live service มากจนเกินไปจนชื่อเสียงของบริษัทเนี่ยสั่นคลอนแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะฮะ แล้วด้วยความที่ว่าไอตัวเกม multiplayer ที่ว่าเนี่ยก็คือ Suicide Squad เนี่ยมันทำร้ายความเชื่อมั่นและประสิทธิภาพโดยรวมของบริษัทลูกอย่าง Rocksteady นั่นเองนะฮะ ก็อย่างที่บอกคือ Suicide Squad นั้นก็ผลิตโดย Rocksteady ที่ทำซีรีส์ Batman Arkham นะฮะ ซึ่งพอผลงานออกมาไม่ดีปุ๊บ Warner Brothers Gaming สั่งลงดาบ Rocksteady เลย เพราะว่าผลงานออกมาไม่ดีนะฮะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเบื้องบนเนี่ยเขาสั่งให้เกมเนี่ยมันดันกลายเป็น live service ทั้งทั้งที่ทาง Rocksteady เองอ่ะเขาก็ไม่อยากทำอยู่แล้ว เพราะว่า Rocksteady เขาถนัดเกมแนวแอคชั่นแบบ Batman Arkham ที่ผ่านมาใช่ไหมพอเบื้องบนบอก เฮ้ย เราต้องหาเงินเข้ากระเป๋านะ เราต้องทำเป็น live service สี่จะได้เลี้ยงได้ยาวๆ ซึ่งทาง Rocksteady เนี่ยเขาไม่ถนัด live service ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่โดนบังคับยัดเยียดมา แถมบทตัวละครบทสนทนาอะไรต่างๆ เนี่ย ก็ดันมีเด็กหวานเนี่ยเข้ามามีเอี่ยวด้วยเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องทำให้บทมันดู woke จนเกินไปมันดูยัดเยียดเกินไป แล้วก็ประหลาดจนเกินไป มันก็เลยทำให้โดยภาพรวมของเกม Suicide Squad Justice League เนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งเกมคว่ำไปโดยปริยายนะครับเนี่ย one such flop ไปเลยทีเดียวก็คือเป็นอีกหนึ่งเกมคว่ำไปเลย ซึ่งบอกเลยว่าการแบ่งสาขาต่างๆ ในการทำงานเหล่านี้มันก็ยังส่งผลกระทบที่ไม่ค่อยโอเคจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ซึ่งประโยคนี้หมายความว่าไง หมายความว่าต่อให้ Rocksteady โดนลงดาบไปแล้วเนี่ย แล้วไปเอา Warner Brothers Montreal เนี่ย อีกสาขานึงเนี่ย มาช่วยกันทำงานอีก มันก็ไม่ได้ทำให้เกมนี้มันกลับมาดีขึ้น แถมแย่ลงกว่าเดิมนะฮะ เพราะว่าซีซั่นที่ผ่านมาเขาก็จะเผยดาวร้าย ดาวร้ายต่างๆออกมามากมายใช่ไหมอย่างซีซั่นแรก พี่โจ๊กเกอร์แบบผอมกระหล่องเทศเลยนะ คนก็ไม่ชอบนะ พอซีซั่นที่สองปุ๊บปล่อย Missus Freeze ออกมา ซึ่งก็คือ Mister Freeze เวอร์ชันผู้หญิงที่เป็นเลสเบี้ยนนั่นเองนะ ซึ่งแล้วก็ร่างกายกำยำล่ำสันมาก ซึ่งไม่โอเคครับ ไม่ชอบ พอซีซั่นสามอ่ะก็จะเป็นตัวละครที่เป็น ลูกสาวของฟลอยด์ลอตันหรือลูกสาวของ Deadshot ในอีกจักรวาลหนึ่งอะชื่อว่า Lawless ก็ไม่โอเคอีกเหมือนกัน <laughs> นะฮะมันหลายอย่างเหลือเกิน แล้วก็อย่างตัวละครล่าสุดอย่าง Deathstroke นะจากอีกจักรวาลหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวที่โอเคที่สุดแล้ว ตั้งแต่มีการปล่อยตัวละครใหม่ออกมานะ ก็คือ Deathstroke เนี่ยน่าจะน่าจะดีที่สุดแล้ว ในเวลานี้ Developer ทั้งหมด เก้าสิบเก้า คนที่มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อหาเกมดังกล่าวเนี่ยก็โดนไล่ออกหมดเลย ยกแผงเลยนะ เก้าสิบเก้า คนนี้ ซึ่งทางสตูดิโอ Warner Brothers Game Montreal เนี่ยก็ได้ไล่คนส่วนใหญ่ในทีมออกเนี่ยก็คือแทบทุกคนเนี่ยทำงานในส่วนของการเพิ่มเนื้อหาเสริมให้กับ Suicide Squad นั่นเองนะฮะก็นี่คือด้วยความที่ว่า Rocksteady ออกไปปุ๊บ ทีมงานนี้เข้ามาทำแทน ปรากฏว่าพอประกาศออกมาว่าซีซั่นสี่จะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่จะ support ตัวเกมสักพักไล่ออกเลยนะก็คือพอซีซั่นสี่ปล่อยปุ๊บ โดนไล่ออกทันทีทันใดเลยทำไมมันถึงสำคัญนักล่ะ Why it matter นะฮะ ก็คือ Developer ทั้ง เก้าสิบเก้า คนเนี่ยส่งส่งให้มาทำงานนี้โดย Warner Brothers Game Montreal นะฮะทำให้บริษัทเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างหม่นหมองไปเลยนะฮะ Paint a grim picture นะ แปลว่าอะไร ป้ายสีให้เห็นภาพที่ค่อนข้างมืดมนนะฮะ ก็คือไม่สู้ดีเท่าไหร่นะมันก็เลยทำให้ในเวลานี้ Warner Brothers Game Montreal เนี่ยกลายเป็นจำเลยของอุตสาหกรรมเกมไปนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าแบบเหมือนกับทำร้ายคนของตัวเองอ่ะด้วยการไล่คนออกตั้ง เก้าสิบเก้า คนเนี่ย เป็นใครก็คงหันมามองกันทั้งนั้นแหละว่า อ้าวคุณพี่ทำไมคุณพี่เล่นอย่างเงี้ยล่ะฮัลโหลมันต้องมีวิธีแก้ที่ดีกว่านี้ปะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยกลายเป็นแบบภาพลักษณ์ตอนนี้ก็เลยดูไม่โอเคเลย จากรายงานล่าสุดของทางสำนักข่าว Radio Canada นะ ซึ่งสำนักข่าวอันเนี้ยบอกตามตรงว่าข้าพเจ้าเองก็ลองไปดูต้นทางแล้ว แต่ปัญหาคือมันเป็นฝรั่งเศสหมดเลย ข้าพเจ้าก็เลยไม่ได้อ่านเนื้อหาต่อเพราะมันฝรั่งเศสหมดทุกอย่างแล้วมันไม่มีให้เปลี่ยนภาษานะฮะประมาณนั้นเขาก็มีการรายงานข่าวสรุปประมาณว่าแบบทางสตูดิโอ Warner Brothers Montreal เนี่ยก็ได้ไล่พนักงานและ Subcontractor เนี่ยออกไปถึงประมาณ หนึ่งใน สาม ของตัวสตูดิโอเองนะฮะซึ่งเหล่าพนักงานพวกนี้โดนเรียกมาประชุมหลังจากที่มีการประกาศ lay off พนักงานแล้วนั่นเองนะฮะ lay off were announced นะฮะก็คือพอประกาศปุ๊บก็ให้เรียกมาประชุมทันทีเลยหลังจากหลังจากมีการประกาศเกิดขึ้น พนักงานส่วนใหญ่นะที่เป็น developer เนี่ยเขาก็ออกมากล่าวว่ารู้สึกโศกเศร้าแล้วก็มีความเครียดสะสมหลังจากได้รับข่าวร้ายนี้นะฮะก็อยู่ดีๆโดนเจ้านายไล่ออกกระทันหันอย่างเงี้ยเป็นใครใครก็เศร้ากันทั้งนั้นแหละนะฮะก็นี่คือชะตากรรมส่วนใหญ่ที่ในวงการเกมกำลังเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้นะ อย่างที่ข้าพเจ้าเคยอ่านข่าวที่ผ่านมานะฮะหลายๆค่ายหลายๆสตูดิโอที่ขายเกมแล้วไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดไว้ยอดขายไม่ตรงเป้า พอโดนปิดสตูดิโอปุ๊บพนักงานส่วนใหญ่ก็ต้องหาที่อยู่ใหม่หาที่ทำงานใหม่ให้ให้ได้เร็วที่สุดที่ทำได้เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง มันเลยกลายเป็นความเดือดร้อนของพนักงานตาดำๆหลายๆคนนะที่ต้องมารับชะตากรรมแบบนี้ พนักงานทั้งหมด เก้าสิบเก้า คนที่ได้รับผลกระทบนี้ ทุกๆคนก็ได้รับการเพิ่มชื่อเข้าไปใน Contact List หรือ ในส่วนของการ support การหางานนั่นเองนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าพอโดนไล่ออกปุ๊บก็มีการให้ลงชื่อไว้สำหรับติดต่อในภายหลังเผื่อที่ว่าอะไรเผื่อที่ว่าถ้าเกิดสมมติหางานได้แล้ว เขาก็จะมีการติดต่อกลับไปนั่นเองนะฮะ โดย Job Hunting Support นั่นเองนะฮะ ก็คือบริษัทจัดหางานนั่นแหละ ถึงอย่างไรก็ตามก็คงจะไม่มีงานให้พวกเขาทำในเร็วๆนี้จนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบหก นู่นเลยเป็นอย่างน้อยนะ คือบอกเลยว่าหายไปแบบปีหนึ่งเต็มๆ คือแบบเสียเวลาเปล่าๆไปหนึ่งปีเลยเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่าจะได้กลับมาทำงานสตูดิโอ คือเราเองก็ไม่มีทางรู้เลยว่า จนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยพนักงานเหล่านี้จะมีชะตากรรมเป็นอย่างไรได้ ส่วนรายงานข่าวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ยังคงมาเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ก็ตามนะฮะเนี่ย taken with a grain of salt มันเป็นสำนวนของฝรั่งอะที่ว่ามีอะไรก็ตามที่เข้ามาเนี่ย แต่ยังไม่สามารถเชื่อถือได้ในเวลานี้นะ เหมือนกับเศษเกลือเล็กๆ ที่ยังแบบทำอะไรมากไม่ได้เท่านั้นเองนะ ก็คือเรามีข้อมูลแล้วก็จริงแต่ก็ ยังปักหลักเชื่อไม่ได้นะว่าว่าข่าวนั้นมันจะเป็นจริงหรือเปล่า ซึ่งในเวลานี้ก็คือเราก็ต้องรอให้ทาง Warner Brothers Game Montreal เนี่ยออกมาประกาศแถลงการอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะในส่วนของการปลดพนักงานออกถึง เก้าสิบเก้า คนนั่นเอง ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ก็มีข่าวลืออีกว่าทางสตูดิโอเนี่ยทางสตูดิโอ Warner Brothers Montreal เนี่ยกำลังซุ่มพัฒนาเกม Single Player ที่เป็น Triple A อยู่นะ แล้วไม่ใช่แค่นั้น เป็นของค่าย ดี ซี ซะด้วย ฮัลโหล คือแบบชิบไก่ละ Gotham Knights ก็คว่ำแล้ว Suicide Squad ก็คว่ำแล้ว คุณพี่จะทำเกมอะไรอีก ฮัลโหล Warner Brothers Game ก็ลงดาบ Rocksteady ไปแล้ว ก็ไม่มีมือดีที่ทำเกม Super Hero ได้อีกต่อไปแล้วนะฮะในเวลานี้ เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้อง นั่งลุ้นกันต่อไปนะ แต่จริงๆแล้วผลงานก่อนหน้านี้ของ Warner Brothers Game Montreal มีอะไรบ้างนะ ก็จะมี Batman Arkham Origin นั่นเองนะ ซึ่งภาค Origin เนี้ยมันเหมือนกับเป็นภาคคั่นเวลาก่อนที่ภาคหลักอย่าง Batman Arkham Knight จะเปิดตัวนะฮะ โดย Rocksteady นั่นเองนะฮะ ซึ่งถามว่า gameplay โดยรวมก็คือเหมือนกับ Batman Arkham Series ที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าได้รับการปรับปรุงและพัฒนาขึ้นนิดหน่อยนะเป็นการเล่าเรื่องในช่วงของแบทแมนในช่วง สองสาม ปีแรกของการทำงานเป็นแบทแมนนะฮะ แล้วก็เจอเรื่องราวที่เป็นตำนานอะไรต่างๆ มากมายก่ายกองเลย ไม่ว่าจะเป็นการกำเนิดของโจ๊กเกอร์ ก็มีการเล่าถึงบทนี้ด้วย ใครที่ตาม comic ของซูเปอร์ฮีโร่ค่าย ดี ซี เนี่ยบอกเลยว่าฟินแน่นอน โอเคครับ ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วเกี่ยวกับข่าวของทางค่าย Warner Brothers Game นั่นเองนะ ก็อย่างที่ข้าพเจ้าบอกตอนแรกนะฮะ ก็คือด้วยความที่ว่า Suicide Squad เนี่ยมันดันเป็นหนึ่งในเกม woke ที่หลายๆคนก็ไม่สามารถรับได้นะครับ ไม่ว่าจะมีการยัดเยียด agenda ต่างๆ มากมาย ประสิทธิภาพของเกมที่ไม่ค่อยโอเค แล้วก็ในส่วนของ gameplay ที่หลายๆคนเล่นแล้วไม่สนุกเลยไม่โอเคเลยนะถึงแม้ว่าจะมีการลดราคามากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในครั้งที่ในรอบที่ผ่านมา ซึ่งส่วนตัวแล้วข้าพเจ้าก็ ไม่ได้สอยไว้ คือไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นนะ คือใจจริงอ่ะ คืออยากเล่นอยู่นะ เพราะว่าอะไร คืออยากดูเนื้อเรื่อง อ่า อยากดูเนื้อเรื่องมันจะเละมากน้อยแค่ไหน มันมีอะไรที่มันยัดเยียดไปมากกว่านั้นไหม คือข้าพเจ้าเองก็อยากเสพเนื้อเรื่องไง แล้วก็ที่สำคัญคือข้าพเจ้าเองก็อยากอยากเห็นบทบาทพี่แบทแมนเขานะฮะ ถึงแม้ว่าหลายๆคนบอกเลยว่ามันเป็นการคารวะต่อพี่เควินคอนรอยที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่ข้าพเจ้าก็ต้องเห็นด้วยตาตัวเองนะ เดี๋ยวรอลดราคาอีกทีนึงเผื่อไม่แน่เผื่อไม่แน่ข้าพเจ้าอาจจะลองหยิบมาเล่นดูสักครั้งหนึ่งนะฮะเป็นการเป็นการคารวะต่อพี่เควินคอนรอยครั้งสุดท้ายนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่โอเคกับเกมนี้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรมันเป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชมอยู่แล้ว เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นพิษสงของเด็กหวานหรือ Sweet Baby Inc กันมาแล้วนะ มันก็เลยกลายเป็นว่า Suicide Squad เนี่ยก็นับถอยหลังวันปิดตัวลงอย่างช้าๆ อย่างช้าๆนะฮะ สังเวยให้กับอีเด็กหวาน ข่าวในวันนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะที่ติดตามข่าวสารจากทาง Channel ของเรานะ ถ้าข้าพเจ้ารายงานผิดพลาดแต่ประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมมีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้อย่างเต็มที่ภายใต้กฎของชุมชน และคอมเมนต์ด้วยความสุภาพกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้โจ padzang ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในข่าวถัดไป สวัสดีครับ
숨을 참고서 나의 바다로 들어간다.